Rezshot พาไปดูปรีวิวจัดเต็มสูบสู้ซัลซ์บวร์ก เกมปรีซีซั่นนัดสุดท้ายในต่างแดนก่อนจะไปเจอของจริงอย่างแมนซิตี้ วันนี้เจอเกนคล็อปจะจัดเต็มนำทัพลิเวอร์พูลพบกับเรดบูลซัลซ์บวร์ก ซึ่งคู่นี้จะเตะกันในคืนนี้เวลาตี 1ตามเวลาในบ้านเรา Head to Head ทั้งสองทีมเคยเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มของถ้วยแชมเปี้ยนลีก เป็นลิเวอร์พูลที่เก็บชัยได้ทั้งเหย้าเยือน แต่หนล่าสุดคือการอุ่นเครื่องเมื่อ 2 ปีก่อนที่เจ๊ากันไปแบบสุดมัน2-2 ก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันลิเวอร์พูลของเรายังคงชวดใช้งาน 6 คนที่เจ็บมาก่อนหน้านี้ ทั้งคีวินเคเลเฮอร์ คาวินแลมซี่ เคทกอร์ดอน ออกเลตเชมเบอร์เลน ดิโอโกโชตาและอลิสันเบเกอร์ ที่แม้จะใกล้กลับมาได้แล้วแต่ยังไม่ใช่กับเกมนี้ ทางด้านเจ้าถิ่นอย่างซัลซ์บวร์กจะขัดหลักๆ 4 คนประกอบไปด้วยคามิล บีอาคอฟสกี้ อุสมานเดียกีเต้ แซมสันทิจานี และจัสตินโอเมเลจี คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริง เริ่มจากลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-3-3 เช่นเคย อาเดียนเฝ้าเสา เฟอร์กิลฟานไดและอีบูโกนาเต้ยืนเป็นปราการหลังตัวกลาง แบ็คขวาซ้ายเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนกับแอนดรูโรเบอร์สัน มิดฟิลด์เลือกชุด 3 ตัวเทพ ฟาบินโยยืนปักหลักเป็นตัวเก็บกวาด ประสานงานกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเตียโกอัลกันตาล่า แผงแนวรุกใช้ 3 ประสานตัวจี๊ด โมซาลา ลุยดิอาส และดาวินนูนเยส ลงล่าตะข่าย ด้านซัลซ์บวร์กของมาทิอัสใจเซลโค้ชหนุ่มไฟแรงมาในแผน 4-3-1-2 ฟิลิปโคนเป็นผู้รักษาประตู แบ็กโฟไล่จากขวาไปซ้ายเป็นอิกเนสฟานเดอร์เบม อูมาโซเล่ แบร์นาโด และมักซิมิเลียนโวเบอร์ นิโคลัสเซโว ลูกาซูชิส นิโคลัสคาพาวโดคุมแดนกลาง โดยมีแฟร์นันโดคอยสร้างสรรค์เกมรุกสนับสนุนคู่หน้าอย่างโนอาโอคาฟอร์และเบนจามินเซสโก ว่ากันถึงรูปเกมและสกอร์ที่คาด นัดนี้เราคงได้รู้กันแล้วว่าชุดตัวจริงในฤดูกาลหน้าจะเป็นใครกันบ้าง พูดได้เต็มปากเลยว่าอาวุธลับที่จะเอาไปโค่นซิตี้ในอีก 3 วันให้หลัง เราจะได้เห็นคล็อปลองใช้มันในเกมนี้แหละ ซึ่งแมตช์นี้ผมคิดว่ารูปเกมจะเป็นเราที่เซตบอลบุกกดใส่ได้ดีกว่า แต่อาจจะไม่ถึงขั้นปูยี่ปูยำคู่แข่งเหมือนนัดก่อน เพราะซัลซ์บวร์กเขาก็เปิดฤดูกาลไปแล้ว ความฟิตก็พอกันแล้วล่ะถ้าเชื่อว่าด้วยคุณภาพและการเน้นความเข้มข้นที่มากขึ้น จะพาลิเวอร์พูลสอยชัยเพิ่มความมั่นใจได้3-1 และนี่คือ KOPNEWS ปรีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ